MST 29 พีพีรดลโชติ คอนเซปต์ของพีวันนี้ บอกเล่าผ่านทางเรื่องราววรรณคดีสังทองครับ เปรียบกับเงาะป่า ที่ดูภายนอกน่าเกลียดและน่ากลัว แต่ภายในกลับเป็นรูปลักษณ์ทองที่ดูสง่างาม ไทยซอฟของพีคือเงาะที่เป็นผลไม้ครับ คล้ายกันคือภายนอกดูมีขนไม่น่าทาน แต่พอแกะออกมาเป็นสีขาว รสชาติหวานอร่อยครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเราส่งออกเงาะเป็นผลไม้อันดับต้นๆครับ เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่ไม่สูง การจัดการบริหารเรื่องคุณภาพที่ไม่ยุ่งยาก และสามารถแปรรูปได้หลายอย่างครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่พีสนับสนุนให้ส่งออกเงาะไปยังต่างประเทศครับ
โอเค พรุ่งนี้อย่าลืมเช็คเบาหวานด้วยนะ <laughs> สังทองลูกแม่ งามแท้พ่อคุณ มาหาแม่สิ มาหาแม่ เดี๋ยวก่อนอะไรต่อไปไม่ถูกเลย
เอาคนเดียวเลยนะคะ
<laughs> เหมาเออเงาะลงเนี้ยเหมา
ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ น้องพีพร้อมนะคะสำหรับสองคำถามค่ะ
ครับหยิบซองคำถามมาเลยครับมามานี่ครับส่งมานี่ครับมาหาแม่สิมาหาแม่คุณจะให้คำปรึกษากับเพื่อนของคุณอย่างไรเมื่อเพื่อนของคุณสนใจเข้าคอร์สเชื่อมจิตที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้และยังเชิญชวนให้คุณเข้าคอร์สรวมที่พักหนึ่งคืนพักได้สองคนพร้อมอาหารเช้าด้วยกันอีกคุณจะให้คำปรึกษากับเพื่อนยังไงครับ
อันนี้ฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
งั้นไปก่อนเลยครับผม
อ้าวเพราะอะไรครับทำไมถึงอยากจะไป
ก็เพราะว่าฟรีครับก็เลยไปก่อนไม่มีอะไรเสียหายครับ
เออไม่มีอะไรเสียหายทำได้ก็ทำไปก่อน
ถูกต้องครับ
โอเคเป็นคำตอบที่ได้มากๆเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอมาที่ฝั่งคณะกรรมการของเรานะครับขอเชิญพี่บุ๊คครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็เชื่อแหละว่าไม้เอกคงอยากจะกินเงาะจริง ๆ นะครับ เพราะว่าย้ำหลายรอบมาก โอเค ก็เดี๋ยวถามพี่ครับ ขอขอเชื่อมโยงกับคำถามที่ที่จับได้เลยละกัน ถ้าพี่ครับมีโอกาสได้จัดคอร์สหนึ่งคอร์ส พี่อยากจะจัดคอร์สอะไรไม่เอาคอร์สเทรนเนอร์นะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นเทรนเนอร์
อืมเอ่อส่วนตัวพี่อ่ะเป็นคนที่ชอบทานอาหารมากถ้าพี่จัดคอร์สเนี่ยพี่อยากจัดคอร์สที่เป็นอาหารแบบทุกภาคมารวมกันอยู่ในโต๊ะเดียวครับเพื่อเราจะได้ชิมอาหารทุกภาคพร้อมกันเลยหลายหลากหลายรสชาติครับผม
น่าสนใจมาก
โอเค
แล้วต้องกินที่ไหนครับ
ที่บ้านผมก็ได้ครับ
เออมาหาแม่สิมา
อ่ะแม่แม่เอกเป็นยอมเป็นแม่แล้วนะครับ โอเคครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะคุณบุ๊คค่ะ
ครับขอบคุณพี่บุ๊กนะครับและก็ขอบคุณน้องพีด้วยครับพักผ่อนด้านล่างได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ